สวัสดีครับ แน่นอนนะครับในพวกเราสี่คนแบบนี้ทุกวันจันทร์ห้าทุ่มนะฮะต้องเจอเสียงเพลงต้องเจอตำราชีวิตที่จะนำไปใช้ในชีวิตของท่านผู้ชมอย่างแน่นอนและนี่คือรายการจันทร์พันดาวนะครับวันนี้นะขอต้อนรับนะน้องเขตธาราเขต เพ็ชร์สุกใสและน้องกุญแจซอนป่านทอทองบุญทองครับ หนุ่มหล่อกับสาวสวย
น้องกุญแจซอนน่าจะพาไปดาวรถมากเลย
ทำไมอ่ะ
หน้าค้ำ
เฮ้ย ตัวค้ำลง ถามน้องเขตก่อนครับตอนนี้เป็นไงครับน้องเขตครับมีผลงานอะไรบ้างครับ
ก็กำลังถ่ายทำเลือดเจ้าพระยาอยู่ครับ
นี่น้องเขตเขาทำธุรกิจขายเสื้อผ้าเสื้อหนังเสื้ออะไรอย่างนี้ด้วยนะใช่ไหมครับน้องเขตครับ
ครับผมครับ
ขายที่ไหนน้องเขตครับ
ขายผ่านไอจีนะครับแต่ตอนนี้
พี่พี่ต้องสั่งรับรองหล่อมากสั่งวันนี้นะรอประมาณสามเดือนได้
ไม่นานจังอ่ะ
อันนี้
คนอื่นนี่เขาได้เลยผมนี่สามเดือนกว่า
ความรู้สึกส่วนตัวแล้วนี่
อ่ะน้องกุญแจซอนล่ะครับ
ค่ะ
รู้สึกมันจะมากไปแล้วนะซอนวันนี้สวยเหลือเกินไปทำอะไรมามีความรักหรือเปล่า
เปล่าค่ะก็มางานนี้ก็คือเห็นพี่ๆเขาบอกว่าจัดเต็มแล้วก็ต้องจัดเต็มบ้าง
ผลงานผลงานครับน้องซอน
ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็มีละครแม่คุณเอ้ยค่ะทางช่องเจ็ดสีนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งละครธิดาพญายมค่ะ
เป็นไงเห็นแต่งตัวเซ็กซี่มากเลยในเรื่อง
ก็บูเยอะ
จบไม่ลงเหมือนเดิมอ่ะยังไงก็รอติดตามเนาะรอติดตามวันนี้ทั้งสองคนก็จะมาให้กำลังใจนักสู้ชีวิตนะครับ
เอ๊ะนักสู้ชีวิตในวันนี้เป็นเรื่องราวสไตล์แบบไหนเป็นเรื่องยังไงครับพี่สีครับ
ดูจากเสื้อพี่หายก่อน
เป็นเรื่องราวของความรัก
ค่ะ
ของคนทำอาชีพอะไร
ทำนาค่ะ
เป็นอาชีพชาวนาทั้งสองคู่เลย
ทั้งสองคู่เลย
มาจากจังหวัดอะไรบ้างบุ
รีรัมย์กับพะเยาเอาละคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของนักสู้ชีวิตท่านแรกครับ
โอ้สวัสดีครับผมนายบรรเลงแก้วยงกฎอายุสี่สิบเก้าปีนี่เมียผมครับ
นางปณีแก้วยงกฎอายุห้าสิบเอ็ดปีจ้า
เราสองคนเป็นชาวนาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์โอ้ผมสองคนผัวเมียทำนาตั้งแต่ยังไม่ได้กันพอแต่มาได้กันมาจับมือกันนี่ก็ ทำตั้งสี่สิบกว่าปีแล้วลูกชาวนาจะเบื่อนาจะไปทำงานอะไรไม่มีอาชีพเลย
ไม่มีข่าวก็อดอีก
ได้กันมานี่ จะเหยียบ
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีแล้วครับ ยังไม่เคยมีปากเสียงตบตีกันก็อยู่รักกัน ให้อยู่ให้กำลังใจกันนี่แหละ
ดีใจที่เขาให้กำลังใจเองก็ อยู่ด้วยกันมาตลอดชีวิตนี่แหละจ้ะฉันรักแกเด้อ
โอ้นี่ก็รักคือกันนั่นเลย นี่แหละครับนาของผมเชิญครับ ผืนนี่ ห้าไร่ครับนาเช่าเขาทำครับนี่ ชีวิตของชาวนาเหนื่อยก็ต้องสู้หลังสู่ฟ้านาสู่ดินนาของผมเป็นนาน้ำฝนครับทนว่าทานเขื่อนไม่มีรอแต่น้ำฝนอย่างเดียวครับมันก็มีปัญหาเรื่องดินคือกันคือดินไม่ดีมันเป็นดินทรายดินมันไม่ค่อยดีครับมันมีกรวดมันก็ต้องใช้ปุ๋ยนะ
ไม่มี
บ้านผมนี่ฝนไม่ตกมาสามเดือนกว่าเลยนี่เพิ่งลงมาได้ สองสามวันนี่ โอ้ปีหนึ่งก็ปลูกข้าวครั้งเดียวแต่ผลผลิตครั้งเดียวครับ โอ้ยตอนนี้เป็นหนี้ก็ มันมีทั้งนอกระบบในระบบ
หนี้สหกรณ์สี่หมื่น หนี้เงินล้านเนี่ยสี่หมื่นแปด
โอ้ยนอกระบบก็จะ นู่นแหละ แสนกว่าบาทนู่นแหละ รวมหนี้สินที่เป็นอยู่ทุกวันนี่ สองแสนกว่าบาทนั่นแหละ ผมไม่เคยคิดจะเลิก อาชีพชาวนาครับคือมันเป็นอาชีพที่สุจริตครับ
ก็เลิกไม่ได้หรอกจ้ะกลัวคนไทยไม่มีข้าวกินค่ะ
ผมอยากจะมาร้องเพลงรายการจันทร์พันดาวเพื่อปลอบประโลมใจเมียให้ชุ่มฉ่ำใจถ้าได้เงินมาจะเอามาใช้หนี้เขา สู้
สู้
ขอต้อนรับพี่บรรเลงและพี่ปราณีหมายเลขสี่สิบสามครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รักกันมาหลายปีกี่ปีแล้วครับ
ครับ ยี่สิบปีแล้วแหละ
ขนาดยี่สิบปีจับมือกันไม่ปล่อยเลยนะเนี่ย
ครับครับ
จ้ะ
เหรอ
มาได้กันตอนเฒ่า คนเฒ่าจับชนผมนั่นเหยียบสามสิบปีครับ
ฉันเนี่ยสามสิบเอ็ดปีที่เจอจ้ะ
เออ
ที่เจอกันตอนแต่งงาน
เจอกันครั้งแรกแล้วจะต้องมาแต่งงานกันเลยความรู้สึกเป็นยังไงพี่
มันเหมือนมวยที่ยังไม่เคยชกนะ คืนแรกนี่ไม่กล้าเลยเด็กคืนเวที
เดี๋ยว เขินไหมเขินไหมความรู้สึกพี่บรรเลง
โอ้มวยไม่เคยขึ้นเวทีมันก็เขินๆนั่นแหละ
เขินไหม อืม
พร้อมหัวเลยดิ
เดี๋ยวถามพี่ปานีบ้างมาเจอครั้งแรกความรู้สึกที่เห็นเห็นพี่บรรเลงครั้งแรก
สวยนะ
หล่อไหมครับ
หล่อค่ะ
นี่ไง ความรู้สึกที่เห็นพี่ปานีครั้งแรกพี่บรรเลง ความรู้สึกเป็นยังไง
โอ้สวยถูกใจ
แต่ไม่เคยจีบ
เล็กพริกขี้หนูครับ
ไม่เล็กพริกขี้หนู
ครับตัวเล็กเมื่อก่อนจะไม่อ้วน
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเห็นตัวเล็กแบบนี้พอกินไปปุ๊บแซบอย่างนี้เหรอ
แซ่บครับแกงช่างได้ทั้งตัวเลย
เห็นเล็กอย่างนี้พี่บรรเลงบอกว่าแซบแกงช้างได้ทั้งตัวเลย เท่าที่ฟังดูแล้วชีวิตของเราก็ค่อนข้างที่จะลำบาก
ครับลำบากลำบาก
ลำบาก
อยู่คู่กันแบบนี้โดยปกติหลายครอบครัวมักจะจบด้วยการหย่าร้างทะเลาะเบาะแว้งกันแต่สำหรับพี่บรรเลงกับพี่ปานี ดูรักกันมากขนาดยี่สิบปีแล้วก็ยังดูรักกัน
ครับ
เพราะอะไรครับทำไม ทั้งทั้งที่เราก็มีปัญหากันทั้งคู่ เพราะอะไรครับ
คือจนด้วยกันทั้งคู่ค่ะ
ต่างคนต่างพูดง่ายๆ แก้ผ่ามาปะกันน่ะต่างคนต่างจน ไม่ได้เกิดบุญกองเงินกองทอง
อืม
มีแต่ตัวว่างั้นเถอะ
อืม
ไม่มีใครว่ากันได้ไง
ก็ต้องมา
อืม
ครับ
ไม่มีใครว่าใครได้ว่า
ครับ
เออต่างคนต่างไม่มีแล้วมาช่วยกัน แต่
ค่ะ
ถ้าเกิดไปมีเมียรวยเนี่ยเมียก็จะบอกนี่จนแล้วยังยังมายังอย่างนี้อีกถ้าเกิดไปมีผัวรวยก็เนี่ยพ่อแม่ก็อาจจะไม่ชอบใจเมียมีเมียจนอะไรเงี้ย
อืม อืม แล้วเพราะอะไรถึงมาออกรายการจันทร์พันดาวครับ
คือเห็นรายการจันทร์พันดาวนี่เป็นรายการที่ดีคือช่วยสนับสนุนคนยากคนจน
ช่วยคนยากคนจน
ครับ
ให้มาโชว์ความสามารถคืออะไรให้
แสดงว่าพี่บรรเลงเป็นคนชอบร้องเพลง เรียกว่าลองลงมาจากถ้าเรื่องการทำนาแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือ
ร้องเพลงครับ
ขอเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะครับ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบในเรื่องราวของพี่บรรเลงและพี่ปราณีนะครับ ให้พิมพ์หมายเลข สี่สิบสาม แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด แปดแปดแปด นะครับ วันนี้จะร้องเพลงอะไรครับพี่บรรเลงครับ
ดอกฟ้าเมืองไทยครับ
ดอกฟ้าเมืองไทยครับคุณผู้ชมครับ เป็นกำลังใจให้กับพี่บรรเลงนะครับ เชิญครับ
เธอคนเดียวเท่านั้นที่หัวใจฉันนั้นยังรักเธอไม่คลาย ถึงแม้เธอเป็นตึงนางเกียเธอก็เงียเงียเหมือนคนไทยรู้ตัวหรือไม่ว่าเธอน่ารัก ปากเธอแดงจิ้มลิ้มมองพักผ่องพลิ้มลักทิมฟังใจยิ่งนัก ยิ่งพิษยิ่งผองยิ่งมองยิ่งสวยมวยจ้าเธองามเสียจริงน่ารักผมช้ำใจเต้นเมื่อเห็นหน้าเธอ ปากคอคิ้วคางสวยดังใสสีประวัติศาสตร์มีว่างามเลิศเลอแม้แต่คุณพับยังยอมพ่ายแพ้รักสยบซบตักเธอเพราะเจอคำหวานเมื่อนางกล่อมใจ เธอคนเดียวเท่านั้นที่หัวใจฉันนั้นยังรักเธอไม่คลายถึงแม้เธอเป็นตึงนางเกียเธอก็เงียเงียบาดใจชายผมเสียแล้วนางก็ยังรักคุณ ปากคอคิ้วคางสวยดังใสสีประวัติศาสตร์มีว่างามเลิศเลอแม้แต่คุณทัพยังยอมพ่ายแพ้รักสยบซบตักเธอเพราะเจอคำหวานแม่นางกล่อมใจ เธอคนเดียวเท่านั้นที่หัวใจฉันนั้นยังรักเธอไม่คลาย ถึงแม้เธอเป็นตึงนางเกียเธอก็เงียเงียบาดใจชายผมเสียมแล้วนางก็ยังรักคุณ
คุณผู้ชมครับคนรักกัน ยี่สิบสามสิบ ปี จะยังมีความหวานอย่างนี้ หายากมากนะและที่สำคัญ ไปอยู่ที่ไหนมาหนุ่มๆ น่าจะไปเป็นนักร้องมากเลย ฟังแล้วขนลุกมากเลยพี่เอกครับเชิญครับ
อยู่ทำนา ผมพูดไม่ออกเลยนะแล้วผมก็ไม่มีข้อที่จะคอมเมนต์ในเรื่องของการร้องเพลงของคุณเลย สักอย่างเดียวเลย แต่สำคัญไปกว่านั้นก็คือการรับผิดชอบต่อสิ่งที่ ที่เกิดขึ้นนั้นก็คือครอบครัว เพราะว่าสิ่งที่คุณอยู่กันมานะวันนี้ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่คุณเป็นคนคัดเลือกสรรแล้วก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่หัวใจคุณเรียกร้องตั้งแต่ตอนแรก เพราะเป็นสิ่งที่พ่อแม่คลุมถุงชนมาให้ แน่นอนที่สุดความเป็นเจนเทิลแมนเนี่ย มันก็จะต้องแบบอยากให้ผู้หญิงทุกคนมาอยู่กับเราแล้วไม่ลำบาก แต่ใจคุณที่ผูกกันเวลานี้ผมว่า เชือกผูกคอตายยังแก้ง่ายกว่าใจคุณที่ผูกรักกันในเวลานี้เลย ผมมีเพลงอยู่เพลงหนึ่ง ผมจะร้องให้คุณสักท่อนหนึ่งแต่ผมขออนุญาต ผมอยากให้ ให้พี่ปณียืนขึ้นด้วยทุกคุณยืนขึ้น หันหน้าเข้ามาหากัน นะครับผมมีเพลงนี้
ผมต้องยืนด้วยไหมพี่
ไม่ต้องไม่ต้อง เอามือจับกัน มองหน้ากัน ขอโทษที่รัก ที่ทำให้เธอลำบาก ทั้งที่รับปาก จะทำให้น้องสบาย ขอโทษกี่ครั้ง หมื่นครั้งร้อยครั้งก็ได้ ถ้ามีความหมาย รู้ว่าพี่ชายรักจริง น่ารักอ่ะ
ครับขอบคุณครับ
สุดยอดเลย ผมมีแค่นี้ครับสี่
ครับขอบคุณมากครับพี่เอกครับ
ครับ
เป็นภาพที่ประทับใจสุดๆเลยนะผมนั่งตรงนี้แล้วผมสัมผัสได้ อย่างแท้จริงพี่ไฮายครับ
ต้องบอกว่า มาเล่าเรื่องได้น่ารักมากแต่ความน่ารักนั่นน่ะมันก็ รวมไปด้วยความลำบากเนาะ ลำบากพอลำบากกายมันก็ลำบากใจไปด้วยในการที่ต้องทำมาหากินกันน่ะนะคะมันอาจจะทำแล้วไม่ทันกินบ้าง ความจนนี่มันไม่ปราณีใครจริงๆนะจะพูดว่าไงเดียคะเขาส่งมาเนาะ เบื้องบนเขาส่งมาว่าคุณสองคนเนี่ยมันเป็นกันและกัน แล้วก็จะต้องมาอยู่ด้วยกันแล้วก็จะต้องมาดูแลกัน แบบเนี้ย ไปตลอดและตลอดไป เป็นคู่ที่น่าทึ่งน่าน่าเอาเยี่ยงอย่างมากเรื่องเพลงหนูไม่พูดเลยพี่ร้องดีเหลือเกิน ขอให้คุณพี่สองคนครองรักกันแบบนี้ไปตลอดและตลอดไปขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ไฮครับ เชิญครับพี่ยงครับ
ผมพูดถึงเพลงดีกว่าครับ เสียงเหมือนเหลือเกินอ่ะ
ครับ
ทุกทุกถ้อยทุกคำที่พี่ร้องเหมือนครูสุรพลมากอ่ะ สุดยอดมาก ผมยอมรับว่าพี่ร้องเพลงวันนี้ได้สมบูรณ์แบบจริงๆและเพราะมากๆส่วนเรื่องชีวิตคู่เนี่ยผมชื่นชมในความเป็นชีวิตคู่ที่ น่าน่านับถือเพราะว่าคนเราเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยจะเคยรักกันเคยจีบกันหรือไม่เราไม่ไม่ไม่รู้แต่เวลาอยู่ด้วยกันและเข้าใจกันอยู่ด้วยกันยังมีความสุขนั่นคือชีวิตคู่ที่แท้จริงเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริง วันนี้ผมขอยกครอบครัวพี่และก็ยก คู่ของพี่เป็นคู่ตัวอย่างที่ดีที่สุดในรอบปีนี้ขอให้พี่ทั้งคู่รักกันตลอดไปและก็ยังยืนตลอดไปครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับ วันนี้ยังมีอีกสองศิลปินดารานะครับที่จะมาให้กำลังใจพี่ปราณีแล้วก็พี่บรรเลงด้วยนะครับ น้องเขตครับ
น่ารักมากครับ ลืมลืมฟังเพลงไปครับทำให้บรรยากาศในห้องส่งนี่แบบอมยิ้มทุกคนครับลืมเรื่องร้องเพลงไปได้เลยฮะ อิจฉาครับอยากมีความรักแบบนี้ครับ
ครับ
ขอบคุณน้องเขตมากเลยครับ คุณแจซอนล่ะครับ
ค่ะที่จริงแล้วเป็นอะไรที่แบบว่าน่ารักค่ะตั้งแต่เขาเดินออกมาแล้วเขาก็แบบจับมือกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ คือพี่เขาเหมือน ความทุกข์ความอะไรที่แบบมันอยู่ในใจอย่างเงี้ยคือเขาพยายามข่มมันได้หมดคือเหมือนกับว่าสามารถควบคุมมันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขามีกำลังใจที่ดีแล้วก็ เขาไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่า เรื่องเรื่องแย่สำหรับเขาเลยเขามองว่าทุกอย่างมันมีทางออกแล้วมันก็สามารถแก้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นกำลังใจให้พี่นะคะ
ขอบคุณมากนะครับน้องซอนครับ จากที่ได้พูดคุยกับทั้งสองท่านครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราได้เคล็ดลับจะรักษาความสัมพันธ์กันได้อย่างไรผมเชื่อว่าทั้งสองท่านนั้นมีวิธีการบริหารโทสะตัวเอง คำว่าโทสะคำเดียวครับคุณผู้ชมครับ มันจะทำให้ปาก ทำงานเร็วกว่าสมอง คนรักกันมันจะรักกันไปตลอดชีวิตหรือจะเกลียดกันจนไม่เผาผีนั้นก็อยู่ที่ปากอย่างเดียวเวลาเราลั่นวาจาอะไรร้ายๆกับเขาไป มันอาจจะอยู่กับเราเพียงแค่วินาทีเดียว แต่มันจะอยู่กับคนรักของเราไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นแล้ว บริหารโทสะของตัวเองดีๆนะครับอย่าให้ปากทำงานเร็วกว่าสมองเอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาพบความน่ารักของความรักอีกสำหรับผู้เข้าแข่งขันท่านที่สองช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ คนนี้คือเป็นยังไง
เป็นคนดีครับโอ้ตรงไปตรงมาครับซื่อสัตย์ต่อผม เนี่ยที่ผมฮักครับ